หมายคลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับผม หรือหมายคลองเจ้านะอีกแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับไซส์ที่สวยครับผม ตะเพียนสองแต้มติดครับผม ก็พิกัดเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ข้างล่างของคลิปนะครับผมตรงคอมเมนต์แรกนะครับผม ลงเบ็ดคันสุดท้ายเสร็จได้ปลาไปสามแต้มเลยครับ จุดตรงนี้มันมีที่จอดรถได้สะดวกสบายอยู่ แต้มนี้ไซส์ใช้ได้นะครับ เก็บขยะมาถุงหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นหมายปลาตะเพียนเลยครับผมปลานิลไม่มีเลยครับ ยังไงก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยแล้วกันนะครับผม หมายปลาตะเพียนครับ ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็พามานั่งเล่นยังหมายคลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับ หรือว่าหมายของเจ้านะครับผม วันนี้ วันนี้ขับรถหาหมายมาก็ เจอที่ว่างพอดีครับผม แต่น้ำตรงคลองเจ้านะครับ ลงไปเยอะอยู่ครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่เก้าสิงหานะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะครับ เพิ่งจะเตรียมเบ็ดเสร็จนะครับผมวันนี้จะลงอยู่สี่คันนะครับผม ชุดหากินเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็อ่าดวงเบ็ดก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะให้ดูสภาพใหม่รอบๆคร่าวๆก่อนนะครับผม ใหม่ตรงนี้มันมีที่จอดรถอยู่ครับ จอดได้หลายคันนะครับ แต่ก่อนมันจะลงได้ถึงนู่นนะครับผม แต่ตอนนี้ผักตกเต็มนะครับ มีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ พอจะลงได้อยู่ครับละแวกนี้นะครับผมสองสามคนลงได้อยู่ครับผม ตอนเช้าอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าช่วงบ่ายๆก็จะมีร่มตรงนี้นะครับ นั่งใต้ต้นตะขบนะครับ น้ำลงไปเยอะอยู่ครับผม จะลงอยู่ตรงนี้นะครับ สภาพใหม่คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปเตรียมเหยื่อก่อนครับผม ตอนนี้เก้าโมงสามสิบห้าแล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้ไม่ได้หมักเหยื่อมานะครับ ก็ จะหมักสดหน้างานนะครับผม ก็ส่วนผสมที่ใช้อยู่ประจำก็จะมีอ่าลำนะครับผมลำหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็อ่าขนมปังมะขวิดนะครับผม ตอนนี้จะเป็นอ่าขนมปัง ไผ่เขียวกะทินะครับผม เอาของค่ายไหนก็ได้ครับผม ปังไผ่เขียวปังมะขวิดนะครับผม แล้วก็ลำนะครับ ตัวหมักวันนี้ก็จะใช้เป็นหัวเชื้อหมักลูกยอนะครับ นี่ แล้วก็จะมีอ่ากากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม เดี๋ยวจะใส่แค่อ่าปังมะกวิดกับปังไผ่เขียวก่อนนะครับผมแล้วก็จะนวดให้เข้ากันนะครับ นวดอ่าขนมปังให้มันละเอียดนะครับ โอเคพอประมาณนะครับผม นี่ถ้ามีเครื่องปั่นจะดีมากเลยนะครับผมเหยื่อมันจะละเอียดมันจะร่วนดีครับผม เวลาตีไปมันจะแตกตัวง่ายครับ ลำก็หนึ่งถุงนะครับ ตัวนี้เป็นกากมะพร้าวอบแห้งครับ หนึ่งกรัม อ่ะสักสองกำมือครับผม พร้อมแล้วก็คลุกให้เข้ากัน โอเคพอได้แล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อหมักลูกยอนะครับผม อันนี้หมักไว้ปีกว่าจะสองปีแล้วครับ ก็เติมอยู่เรื่อยๆครับผมพอใกล้หมดแล้วก็เอาลูกยอสุกสุกงอมมาเติมนะครับผมแล้วก็ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ น้ำตาลนะครับผมเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติผมจะหมักไว้ก่อนมาออกหมายหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งถึงสองคืนนะครับ แต่พอดีไม่ว่างครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้เตรียมเหยื่อไว้นะครับ โอเคก็พอได้ที่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ลองปั้นดูครับผมถ้ายังปั้นเป็นก้อนไม่ได้ก็ เอาน้ำมาใส่เพิ่มนิดหน่อยครับ ค่อยๆไล่น้ำไปนะครับ โอเคก็พอพอได้ครับผม ไม่ต้องเหนียวมากนะครับผมชุดแรกนะครับผมเอาให้มันร่วนๆนะครับผมเวลาตีไปมันจะแตกตัวได้ง่ายครับ มันจะล่อปลานะครับ พอปลาเริ่มเข้าเราก็ค่อยอ่ามาไล่น้ำเพิ่มนะครับ พอตีไปสักพักปลาเริ่มเข้าเข้าดียังไงก็ปั้นให้มันเหนียวๆเลยนะครับผม โอเคก็พอได้แล้วนะครับผม ตัวเกลียวก็จะใช้เป็นเม็ดโฟมนะครับ โอเคเหยื่อเราพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปจัดชุดแรกกันนะครับ โอเคครับ โอเคไม้แรกนะครับผมคำโตๆหน่อยครับผม จัดไปครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม เพิ่งจะลงเบ็ดได้สองคันครับผม ปลาตะเพียนครับ ลงเบ็ดคันสุดท้ายเสร็จนะครับผมได้อีกแต้มนะครับผมตะเพียนครับ ไซส์สวยอยู่ครับผม อีกแต้มแล้วครับผม โอ้ตะเพียนไซส์สวยๆแล้วครับผม ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้สิบโมงสิบนาทีนะครับผมลงเบ็ดคันสุดท้ายเสร็จได้ปลาไปสามแต้มเลยครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ โอ้ตะเพียนมาอีกแล้วครับ ตะเพียนสองแต้มตีแล้วครับ ตะเพียนสองแต้มติดครับผม หมายปลาตะเพียนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ขอปลานินโบ้สักตัวสองตัวนะครับ มาแล้วครับตะเพียนอีกแต้มครับผม
เอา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 
ตะเพียนครับผม น้ำหมึกเพิ่งลงก็เข้ารัวๆแล้วครับตอนนี้ <laughs> มาอีกแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆครับผม นี่ โอเคครับผมตามรุ่นต่อครับ ตะเพียนมาอีกแล้วครับผม อุ้ยแต้มนี้ไซส์ใช้ได้แล้วครับ นี่ ตะเพียนตัวอ้วนๆครับผม หมายของเจ้าครับผมตามนู้นต่อครับ มาอีกแล้วครับผมปลาตะเพียนครับผม ตรงนี้เป็นหมายปลาตะเพียนเลยครับผมปลานิลไม่มีเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งรอครับผมเผื่อปลานิลโบ้เข้านะครับ หมายปลาตะเพียนครับ อีกแต้มครับผม โอเคครับนะนะตอนนี้ก็บ่ายสามยี่สิบนะครับผม ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตนะครับผม หรือหมายคลองเจ้านะครับ อ่าจุดตรงนี้มันมีที่จอดรถได้สะดวกสบายอยู่ครับผม จอดได้หลายคันอยู่ครับผม แต่ว่าอ่าที่ลงเบ็ดมันจะลงได้อยู่แค่นี้นะครับ สองสามคนได้อยู่ครับผม ตรงที่ผมลงก็จะเป็นอ่าใต้ต้นตะขบครับ ช่วงบ่ายๆก็จะเป็นร่มนะครับ ที่จอดรถนะครับ ก็พิกัดเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ข้างล่างของคลิปนะครับผมตรงคอมเมนต์แรกนะครับผม วันนี้ก็เก็บของแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับผมวันนี้ได้กี่แต้มนะครับผมโอเคครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำหมึกนะครับผม นี่น้ำหมึกก็หมานอยู่ครับผมวันนี้ครับ
ได้กับข้าวครับ
อ่าพอได้กับข้าวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวดูผลงานกันครับผม อืม ก็ผลงานวันนี้นะครับผมก็ มีแต่สายขาวทั้งนั้นเลยครับผมปลาตะเพียนครับ ไซส์ก็ใช้ได้อยู่ครับผมกำลังทอดครับผม นี่ วันนี้ปลานิลไม่เข้านะครับผมได้แต่ปลาตะเพียนล้วนๆเลยครับ โอเคครับ โอเคมุมนี้เป็นขยะนะครับผมขยะค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บให้เป็นบางส่วนนะครับผมยังไงถ้ามาก็ช่วยกันอ่ารักษาความสะอาดด้วยแล้วกันนะครับผม ขยะเยอะเลยครับ เราจะได้มีหมายตกปลาสวยๆกันนานๆนะครับผมก็ฝากช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะช่วยเก็บให้นะครับผมตรงนี้นะครับ เก็บขยะมาถุงหนึ่งนะครับผม นี่ก็ปลา ทำกับข้าวเย็นนี้นะครับ ตะเพียนไซส์สวยๆอยู่ครับผมครับก็ท้ายคลิปนะครับผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมก็หมายคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตนะครับผมพิกัดก็จะอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดเก็บไว้ให้นะครับผม ว่างๆก็แวะมานั่งเล่นได้นะครับผมอ่ายังไงก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยแล้วกันนะครับผมฝากเรื่องเดียวนะครับผมนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับผมก็ขอบคุณนะนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผมหมายหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ